การที่เรานะครับจะยกเลิกเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยมันจะถึงขนาดทำให้ความสัมพันธ์ของไทยกับจีนเนี่ยมันแย่ไปเลยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทุกอย่างต้องมีการตัดขาดผมว่าจีนก็ไม่น่าจะเป็นประเทศที่ไม่มีวุฒิภาวะแบบนั้นผมเลยมองว่าจริงๆเรื่องนี้มันมีอะไรอย่างอื่นมากกว่าที่ซ่อนอยู่ไอ้เรื่องเรือดำน้ำเนี่ยปัญหาหลักๆเลยเนี่ยที่มันกำลังจะเลิกไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์ไทยจีนมันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่มันมีความสัมพันธ์ของตัวละครที่ถ้าฟังที่ผมสัมภาษณ์ตอนเช้าเนี่ยคือมันมีนายบอใบไม้เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับกับการเป็นนายหน้าในเรื่องของการขายเรือดำน้ำซึ่งนายบอใบไม้เนี่ยก็อาจจะมีความสัมพันธ์กับลุงคนหนึ่งแล้วลุงคนอาจจะได้หัวคิวไปแล้วนะครับ
อาครับ ฮะ
อืม
พอได้หัวคิวไปแล้วเนี่ยในเงินที่มันหักหัวคิวกันไปเนี่ยมันก็เลยคืนกันไม่ได้เรื่องมันก็เลยเป็นแบบนี้ตัวผมเองเนี่ยจุดยืนเนี่ยซึ่งผมอยากจะมี อธิบายตรงนี้2ประเด็นเนาะจุดยืนแรกเลยก็คือว่าผมคิดว่าเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยในเมื่อเครื่องยนต์เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ที่กองทัพอยากได้ตั้งแต่ต้นแล้วก็ทางฝ่ายจีนเดิมทีก็สัญญาเป็นเครื่องยนต์เยอรมันเนี่ยแล้วเขาทำไม่ได้มันก็น่าจะเป็นเหตุอันดีที่เราจะต้องเลิกในเรื่องของการจะซื้อเรือดำน้ำในรอบนี้ซึ่งทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาก็มีข้อโต้แย้งว่าแต่เนี่ยเห็นใจหน่อยสิอุตส่าห์ไปดีลนั่นดีลนี่กับทางจีนมาได้เป็นมูลค่าเป็นแสนแสนล้านเนี่ยจะให้แค่แบบไม่กี่พันล้านไม่กี่หมื่นล้านมันทำให้เสียหายไปเนี่ยมันต้องคิดถึงผลประโยชน์ภาคอื่นแต่ผมก็มองว่าเอ๊ะเวลาเราบอกว่าเราได้ผลประโยชน์จากจีนเนี่ยเราได้ฝ่ายเดียวหรือเปล่าหรือว่าจีนก็ได้ด้วยเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยถ้าเราดูในเรื่องของการค้าขายทั่วๆไปก่อนนะครับเราก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีมูลค่าการค้าระหว่างไทยจีนเนี่ยสูงมากแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไทยมักจะขาดดุล
ครับ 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 อา ครับ
เออ
นะครับ
อืม
ใช่แล้วนำเข้าเขามากกว่าอืม
พูดง่ายๆก็คือว่าเอา จีนเนี่ยได้ประโยชน์จากไทยมากกว่าที่ไทยได้จากประโยชน์จากจีนด้วยครับคำถามสำคัญก็คือว่าการที่เรานะครับจะยกเลิกเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยมันจะถึงขนาดทำให้ความสัมพันธ์ของไทยกับจีนเนี่ยมันแย่ไปเลยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทุกอย่างต้องมีการตัดขาดอะไรก็ตามที่
อ๋อมันจะสะบั้นไหมสะบั้นอืม
มีการค้าขายกันมันต้องถูกยกเลิกผมว่าจีนก็ไม่น่าจะเป็นประเทศที่ไม่มีวุฒิภาวะแบบนั้นผมคิดว่าในเมื่อจีนก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็ควรจะมองว่าเรือดำน้ำเนี่ยไม่ควรจะมาเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีทั้งสองประเทศก็ควรจะมองไปข้างหน้าถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าจริงๆเรื่องนี้มันมีอะไรอย่างอื่นมากกว่าที่ซ่อนอยู่มันก็เลยมาสู่ประเด็นว่าไอ้ที่ซ่อนอยู่อะไรผมเองก็พอจะทราบข้อมูลเชิงลึกนะครับว่าไอ้เรื่องเรือดำน้ำเนี่ยปัญหาหลักๆเลยเนี่ยที่มันกำลังจะเลิกไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์ไทยจีน
ครับ อาครับ
มันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่มันมีความสัมพันธ์ของตัวละครที่ถ้าฟังที่ผมสัมภาษณ์ตอนเช้าเนี่ยคือมันมีนายบอใบไม้เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับกับการเป็นนายหน้าในเรื่องของการขายเรือดำน้ำซึ่งนายบอใบไม้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีความสัมพันธ์กับลุงคนหนึ่งแล้วลุงคนอาจจะได้หัวคิวไปแล้วนะ
ฮะ
อืม
ครับพอได้หัวคิวไปแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้การที่จะมีการคืนเงินอะไรกันต่างๆนะครับยกเลิกสัญญาเรือดำน้ำต่างๆมันทำไม่ได้เพราะเงินมันเข้ากระเป๋าไปแล้วไอ้เงินที่มันหักหัวคิวกันไปเนี่ย มันก็เลยคืนกันไม่ได้ เรื่องมันก็เลยเป็นแบบนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าตอนตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับมันมีดีลประเภทที่ว่าห้ามไปเอาเรื่องอะไรเหล่านี้หรือเปล่า
ต้องรบกวนถามคุณโรมนิดนึงครับว่าคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมครับที่เรื่องนี้มันจะมีการดำเนินการต่อไหมครับคิดว่ามันจะมีการสาวต่อไหมคิดว่ามันจะมีการค้นหาความเป็นจริงต่อไปเกี่ยวกับกรณีพวกนี้ไหมครับ
ครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับหนึ่งในคนที่รู้ดีแล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็น่าจะมีการอภิปรายในสภาไม่ไว้วางใจน่าจะสักครั้งหนึ่งนะครับน่าจะมีอยู่เกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยฮะให้ทายครับว่าเป็นใครฮะ
ผมทายเล่นๆว่าเป็นคุณยุทธพงศ์ได้ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เอ้าไปถูกซะด้วยสิ
อุ๊ยถูกได้ไงเพื่อน
โอ้โหเอาเหรอครับมีการอภิปรายประเด็นนี้ไปบ้างแล้วเหรอครับเนี่ย
ผมคุ้นๆว่าเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือจริงๆเข้าใจว่าก็ไปช่วยงานท่านรัฐมนตรีกลาโหมอยู่นะฮะ
อ่าอ่า
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องข้อเท็จจริงนี้นะครับพรรคเพื่อไทยรู้ดีครับ
อ่า เออ
อ๋อเหรอครับ
คำถามก็คือว่าจะดำเนินการอะไรไหมเนี่ยอันนี้ก็คิดว่าต้องไปดูกันนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
ผมมั่นใจว่าพยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยอาจจะมีมากกว่าเราด้วยซ้ำอยู่ที่ว่าจะใช้มันเป็นประโยชน์กับการแก้ปัญหาเรื่องนี้ไหมวงการการเมืองเรื่องเรือดำน้ำทุกคนรู้นะครับว่ามันมีเรื่องแบบนี้อยู่นะฮะ
ฮะ